ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิว มาม่าเกาหลีนั่นแหละตามชื่อคลิปเลยลงข้างล่างนี่ตรงไหนสักตรงไหนแหละนะแต่ว่าเราจะมารีวิวมาม่าเกาหลีในช่วงเวลาของการกักตัว14วันจริงๆผมกักตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะเพราะว่าที่ทำงานผมสั่งให้พนักงานพาร์ทไทม์ทุกคนนะครับหยุดทำงาน14วันเนาะตามที่รัฐบาลเขาได้ประกาศมาตั้งแต่วันที่18ถึง31ผมเองก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีจนวันนี้เพิ่งนึกได้ว่าแบบ เว้ยเราว่างๆทั้ง14วันทำอะไรดีแล้ววันนี้ก็เพิ่งไป บังเอิญซื้อ มาม่าเพิ่งไปเห็นนะมาม่านิชชิน ไก่เผ็ดเกาหลีอะไรสักอย่างคูณ2แต่ที่มันเตะตาผมมากเลยคือ Ghost Pepper มันคือพริกผีนั่นเองซึ่งพริกผีเนี่ยค่อนข้างจะเผ็ดนะในตระกูลพริกเนาะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอันดับ2อะอย่างที่ผมก็เลยไปซื้อมันมา อันที่จริงอ่ะวันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะอัดคลิปเนาะซื้อมันมาแล้วก็จะกินเองนี่แหละต้มมาม่าไปได้สักพักหนึ่งกำลังคนมาม่าอยู่เลยปรุงมาม่าคนมาม่าอยู่เลย แล้วก็เพิ่ง นึกออกได้ว่าแบบเฮ้ยอย่างน้อยเราก็รีวิวมันได้นี่หว่าในช่วงกักตัวเนาะเราไม่มีอะไรทำแล้วรีวิวดีกว่า ตอนนั้นก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยถ่ายไปตอนคนมาม่าเสร็จแล้วแหละเสร็จแล้วก็มาดูกันว่า reaction ผมกับการกินมาม่านิชชินเผ็ดคูณ2 Ghost Pepper ครั้งแรกเป็นยังไง ดูกันเลย มาลองชิมกันเลยดีกว่า นี่ มัน จะมี โอ้ มันกินไปคำแรก มันจุนๆนะ <coughs> แล้วก็มันเข้าไปปุ๊บมันแสบปากเลยอ่ะ โอ้ โห ไม่ธรรมดานะ โอ้โห <coughs> มา นี่ผมทำ2ห่อนะ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ถ้า2ห่อ เอาเรื่องนะ แต่ก็ยังถือว่ากินได้อยู่นะ ขอไข่ดาวหน่อย กินแบบคนเกาหลี เห็นคนเกาหลีเขากินไข่ดาวทั้งใบเลยนะ แบบนี้เลย โอ้โอ้ เรียบร้อยไปแล้ว มันเผ็ดอยู่นะครับ เริ่มมีน้ำมูกแล้วนะ เผ็ดเผ็ดมันเผ็ด ให้ดู โอ้ เผ็ดอยู่นะ เผ็ดเอาเรื่อง โอ้ เริ่ม แสบคอ ใครไม่ชอบกินเผ็ดไม่แนะนำเลย มันแสบปากแสบคอมาก มันคล้ายๆมาม่าเผ็ดเกาหลีแต่ว่ากลิ่นมันไม่เหมือนกัน อันนี้กลิ่นมันจะฉุนฉุนฉุนมากๆมาม่าเกาหลีมันจะหอมใช่ไหมแต่นี้จะค่อนข้างฉุน แต่มันเผ็ดน่าจะ พอๆกัน ห่อหนึ่งก็ไม่ได้เยอะมากนะ ถ้าใครอยากลองก็ไปลองได้หาซื้อได้ตามเซเว่นห่อละ10 บาทนะครับ เอาคีบไม่ขึ้น มาแล้ว หมดแล้วนะ ก็ <coughs> ตามเซเว่นนะครับห่อละ10 บาท หาซื้อได้เผ็ดใช้ได้เลยทีเดียว สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย